เรามาดูการผลิตเทมเป้สามรสค่ะ จากแหล่งผลิตคุณภาพนะคะ น้าสุเทมเป้สามรส น้าสุนี่ทำขนมไทยด้วยนะคะ ใครสนใจขนมไทยขนมเปี๊ยะนะคะ ขนมเปียกปูนสั่งมาได้เลยนะคะ ผ่าน @456mbxu ต้าเฉียนเจค่ะ อร่อยฝุด เราต้องคลุกให้เกลือ อันนี้เราใช้เกลือ หิมาลายันนะคะ ตัวนี้เกลือชมพูไม่ใช่เกลือธรรมดาทั่วไป เกลือตัวนี้จะมีผลในเรื่องของการลดเรื่องของ การอักเสบของผิว แล้วก็ ที่สำคัญก็คือคนที่เป็นสิวก็คือทานเกลือตัวนี้แล้วดี มันมีฤทธิ์ในการ ดูแลสุขภาพนะคะ อร่อยมาก เทมเป้สามรสค่ะ สั่งมาที่ @456mbexu นะคะ 120 กรัม 100 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ดูโปรโมชั่นได้นะคะ 6 แถม 1 12 แถม 4 อะไรสักอย่างหนึ่งลองไปดูนะคะ ต้าเฉียนเจ @456mbexu